สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นคลิปกว่าจะเป็นบริบาลญี่ปุ่น EP 9 นะคะ ซึ่ง 1-8 เนี่ยมันก็ไม่ได้เรียงวันที่นะคะ คือว่านิตาเนี่ย ไม่ได้คิดว่าช่องของนิตาจะมาถึงวันนี้ วันที่นิตาเริ่มจะชัดเจนแล้ว แล้วก็คิดยังไงก็อัดวิดีโอไว้นะคะ แล้วมันก็ค่อยๆเป็นรูปเป็นร่าง วันนี้ EP 9 จะเล่าถึง มีงานเขียนบนโลกอินเทอร์เน็ตค่ะ ได้พูดเกี่ยวกับงานเรื่องงานบริบาลผู้สูงอายุในญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งท่านพี่คนนั้นนะคะ บุคคลนั้นดีกว่านะคะ ได้เขียนไว้เนี่ยเป็นได้ภาษาญี่ปุ่นระดับสูงสุดแล้วคือ N1 นะคะ แล้วก็ได้พูดถึงเรื่องงานไคโกะไว้ดีมากเลย แต่คำหนึ่งคำแรกๆนั้นน่ะ เขียนไว้ว่างานไคโกะเนี่ยไม่ได้มานั่งสวยๆนะ ซึ่งต้องเล่าก่อนว่าก่อนที่พี่นิตาจะมาทำช่อง YouTube ในเรื่องของงานบริบาลผู้สูงอายุนะคะ พี่นิตาตั้งใจจริงๆว่าพี่นิตาอยากจะเป็นยูทูบเบอร์ด้วยการเล่าเรื่องราวชีวิตในการอยู่เมืองนอกคนน่าจะสนใจ แต่พอทำเข้าจริงๆอะค่ะมันไม่ง่ายค่ะทุกคน การจะมีพันคนแรกมันไม่ง่าย ซึ่งพี่นิตาก็ประสบความสำเร็จในการนะคะได้มีผู้ติดตามนะคะ ปัจจุบัน 2,400 ท่านนะคะที่จุกแล้วก็ 5,000 ท่านที่Facebook ใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นผู้ใช้งานยอดนิยมอีกที่หนึ่งนะคะในแอป Matching App นะคะ Cosme ของญี่ปุ่นนะคะ ก็คือเป็นผู้ใช้งาน 8% จากผู้หญิง 330,000 คนนะคะ ก็คืออยู่ที่ลำดับที่ 25,000 นิดๆนะคะตอนนี้ จะบอกว่าเรื่องราวทั้งหมดคืออะไร คือพี่นิตาเนี่ยเปิดช่องยูทูบเบอร์เนี่ยก็เพื่อหารายได้อีกส่วนหนึ่ง เพราะคิดว่าเรื่องราวของเรามันน่าจะขายได้ มันน่าจะมีโอกาสหลายๆอย่างที่เราให้เราได้มีรายได้เพิ่ม อันนี้คืออย่างแรก อันที่สองคือว่าพอมาทำงานเราจริงๆแล้วเราเห็นปัญหาเยอะแยะ การมาทำช่อง YouTube ของตัวเองคือการตอบโจทย์ตัวเองในวันที่พี่นิตาเนี่ยรอวีซ่าเข้าประเทศญี่ปุ่นนะคะ ก็รอนานถึง 8 เดือนเลยนะ แค่ในช่วงทำวีซ่าละ8 เดือน แล้วก็ช่วงก่อนหน้านั้นอีกอะเรียน 6 เดือน ก็เป็นปี 1 ปีกับ 4 เดือนแล้วใช่ไหม เรียน 6 เดือนนะคะ แล้วก็ เริ่มจากไม่มีอะไรเลย ตั้งแต่หาเอเจนซี่เลย พอบริษัทจัดหางานเรารู้ว่าอาชีพนี้จะเปิดที่ญี่ปุ่นครั้งแรก จำไว้นะคะ ครั้งแรก ทดไว้ในใจนะ ก็เริ่มหาเอเจนซี่ที่เกี่ยวกับงานที่จะส่งพนักงานคนไทยเข้ามาทำงานญี่ปุ่นในสาขาอาชีพ ผู้บริบาลผู้สูงอายุ ใช้คำว่าผู้ฝึกงานทางด้านเทคนิค วิชาชีพ การบริบาลผู้สูงอายุใช่ไหมคะ เริ่มหาเอเจนซี่เริ่มหาเอเจนซี่แล้วเริ่มไปต่อสู่การหาบริษัทจริงๆที่จะรับพี่นิตาทำงาน ปัจจุบันพี่นิตายืนอยู่ตรงกลางระหว่าง 2 บริษัทเอเจนซี่ไทยและเอเจนซี่ญี่ปุ่น บริษัทที่ 3 คือ บริษัทที่ทำงานอยู่ปัจจุบัน ซึ่ง 3 อย่างนี้จำเป็นนะคะ แต่อันที่จำเป็นอันด่านแรกสุดเลย คือพี่เรียน NA นะคะ Nurse Aid 6 เดือนมาจากโรงเรียนนี้ แสดงว่าพี่ยืนอยู่ผู้ใหญ่ 4 บริษัท จุดเริ่มต้นคือไม่มีอะไรเลยศูนย์ทุกคน 4 ที่ 4 แห่งเนี้ยรู้เพียงแค่ว่าอาชีพเนี้ยจะเปิดในประเทศไทย แล้วทุกสิ่งทุกอย่างเอกสารทางกฎหมายเอามาหมดเลย รอปั๊มประทับตาเพื่อให้พี่เข้ามาในญี่ปุ่นคำตอบของคำถาม คือไม่ได้มานั่งสวยๆ ไม่ได้มานั่งสวยๆจริงๆค่ะ และวิธีการที่จะเข้ามาในการเป็นผู้ประกอบในสายอาชีพนี้ ผู้ฝึกงานทางด้านเทคนิค บริบาลผู้สูงอายุมีอยู่ด้วยกันที่พี่ รับรู้มาทั้งหมดนะคะ รายละเอียดปลีกย่อยทุกคนไปศึกษาเองนะคะ 1 อย่างแรกเลยค่ะ มีเป็นคนไทยนะคะ มีสามีเป็นชาวญี่ปุ่นนะคะ ก็ไปเรียนที่เซมมง คือโรงเรียนวิชาชีพที่นี่ แล้วก็สามารถเข้าทำงานได้นะคะ ก็จะมีให้เลือกเงินเดือนแบบว่ามีค่าเช่าบ้านไหมไม่มีค่าเช่าบ้านนู่นนี่นั่นว่าไปนะคะ ก็จะเป็นวีซ่าอีกแบบหนึ่งนะคะ อันที่สองคือเข้ามาเรียนเซมมงที่ญี่ปุ่นก่อน 1 ปี 2 ปีว่าไปเรียนภาษาค่ะ และพอได้ภาษาญี่ปุ่นระดับเลเวลภาษา เท่านั้นเท่านี้ก็ว่าไปจะเข้ามาอยากจะประกอบอาชีพในญี่ปุ่นจะเริ่มทำอะไรอยากทำไคโกะก็มาทางไคโกะมาเรียนไคโกะต่อที่เซมมงสองอันนี้คือเรียนเซมมงที่ญี่ปุ่นใช่ไหมอันที่สามแบบพี่นะคะ แบบพี่ก็คือ มาเป็นนักบริบาลผู้สูงอายุ เรียนจากเมืองไทยมา เตรียมตัวทุกอย่างมาเป็นไคโกะที่ญี่ปุ่นนะคะ เรียนภาษาญี่ปุ่นได้ระดับ NC แล้วก็เรียน NA 6 เดือนเข้ามานะคะ ซึ่ง NA บางที่นี่มัน3เดือนก็มีใช่ไหมแต่พี่เรียน3เดือนแต่รวมๆทั้งหมดแล้วเรียน3เดือนแล้วพี่ก็ไปฝึกงานด้วย ฝึกงานในส่วนที่เป็นภาคบังคับด้วยแล้วก็ไปทำงานด้วยนะคะ ซึ่ง ในเรื่องของส่วนของโรงเรียนเนี่ยทั้งรวมสอบนะคะรวมสอบรวมพี่เรียนแล้วนะคะ ประมาณรวมๆ6เดือน นะคะของในส่วนของพี่นะแต่ละโรงเรียนก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยไปนะคะเพื่อให้ได้ใบ ที่ถูกต้องตามกระทรวงสาธารณสุขนั่นแหละ ให้ได้ใบถูกต้องตามกระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงศึกษาธิการนั่นเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุดโอเค แบบที่4นะคะ ก็คือแบบว่าเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยคือเรียนผู้ช่วยพยาบาลมาจากประเทศไทยระดับหนึ่งแล้วแล้วก็มาเรียนต่อทางด้านไคโกะเลยโรงเรียนเซมมงคือโรงเรียนวิชาชีพไคโกะที่ญี่ปุ่นนะคะซึ่ง เท่าที่ฟังมาเนี่ย คือน้องเขาเป็น แฟนคลับพี่เป็น follower พี่ที่ JOOX แล้วก็พี่นิตาก็ live stream คือการ ถ่ายทอดสดคุยกับ คนที่มาฟังเพลงเรา cover นะคะ cover ไม่ใช่ศิลปินตัวจริงนะคะ เป็นผู้ใช้งานแอป JOOX แอปพลิเคชันนะคะ แล้วน้องเขาก็สนใจอาชีพนี้ค่ะเขาก็ไปติดต่อเขาเองค่ะ โดยการที่พี่ก็ live stream คุยเรื่องพี่ว่าทำอะไรในญี่ปุ่นเขาสนใจเขาก็ไปติดต่อเองค่ะโรงเรียนแถวบ้านแล้วเขาก็ได้มานะคะ ซึ่งในส่วนของน้องเขาเนี่ยจะเป็นแบบ เรียน2ปีค่ะเท่าที่จำได้เลยที่คุยกันเนี่ย วันนี้ก็ว่าจะไป confirm แหละเดี๋ยววันหลังจะมา confirm ใหม่ถ้ารู้รายละเอียดเพิ่มนะคะเรียน2ปีในเรื่องของงานไคโกะโดยที่ช่วงเช้าอ่ะช่วงเช้าเรียนช่วงบ่าย เดี๋ยวนะ ช่วงเช้าทำงานช่วงบ่ายเรียนเช้าทำงานบ่ายเรียนนะคะ ก็คือเรียน2ปีปีที่3เนี่ย จะให้ได้ N2 เพราะว่าจะไปเรียนเซมงใหญ่คือตอนนี้ทำงานไปด้วยแล้วก็เรียน ภาษาอยู่ ไม่รู้ว่าเรียนไคโกะนะ2ปีเลยหรือเปล่าแต่รู้ว่าปีที่3มาเขาจะให้ได้ N2 เพื่อไปต่อโรงเรียนเซมงของเขา นี่คือ4แบบ กลับมาไม่ได้นั่งสวยๆค่ะแล้วก็ นอกจากงานเขียนชิ้นนี้ยังมีงานเขียนของอีกท่านหนึ่งซึ่งเป็น คนที่ทำงาน ญี่ปุ่นในสาขาอาชีพนี้ของเรามานานแล้วจำเป็นจะต้องได้ N3 ทั้งสองคนใช่ทั้งสองคนพูดว่าจำเป็นจะต้องได้ N3 เพราะว่าการที่ไม่ได้ N3 มันอยู่ยากมันอยู่ลำบาก ใช่ พี่ได้ N3 มาปีหนึ่งแล้วแต่พี่ก็ไม่ได้เก่งมันอยู่ยากมันอยู่ลำบากมันกดดันมันโหสุดยอด ถ้าไม่ได้ภาษาน่ะ แต่ตามกฎหมายแล้วเขาให้ได้ N4 เพราะฉะนั้นน้องตั้งเป้าหมายว่าน้องจะทำให้ได้ N3 เมื่อมาเหยียบประเทศญี่ปุ่นนั้นเป็นเรื่องธรรมดา N3 ไปต่อ N2 อนาคตของน้อง N3 นั้นคือเหมาะกับงานไคโกะเพราะเราเป็นนักวิเราไม่ใช่นักวิชาการเรานะเป็นนักปฏิบัติ ถ้าไปถึงขั้น N2 แล้วก็เป็นนักวิชาการแล้วเริ่มเป็นล่ามเริ่มเป็น ผู้ที่ใช้งานทางด้านภาษาระดับสูงแล้วภาษาญี่ปุ่นระดับสูงแล้วไง ภาษา N3 คือระดับกลางเข้าสูง ภาษา N2 N1 คือระดับสูง N4 คือระดับพื้นฐานเข้ากลาง แต่เดี๋ยวนี้ข้อสอบมันยากกว่าเดิมมันก็กลางๆแล้ว หัวใจสำคัญของงานนี้ ภาษาสำคัญมาก เพราะว่ามันต้องใช้พูดคุย แต่ไม่ถึงกับต้องบีบคั้นที่ต้องได้ N3 แบบเต็มเปี่ยมมาเลยนู่นนี่นั่นไม่ต้อง professional เพราะว่าคุณเป็นนักปฏิบัติ คุณสามารถมาเรียนรู้ที่นี่ได้ แล้วก็มีคนที่เข้ามา เริ่มจากตรงนี้ไง มันเริ่มจากประเด็นคือภาษาตรงนี้ เพราะว่าเขาก็รับรู้พี่นิตาเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการใช้ภาษามากค่ะ พี่นิตาแบบภาษาห่วยแตกมาก ได้ N3 มาแล้วก็ยังไม่เก่งนะคะ ทุกคนจะบอกให้ แต่พี่นิตาก็รอดจนจะต่อสัญญาปีที่5ปีสัญญา5ปีใบอีกใบหนึ่งแล้วนะ คำตอบคือไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกแต่เส้นทางนี้ไม่ได้ง่าย แต่นิตาเชื่อว่านิตาไม่ได้อยู่แบบนั่งสวยๆอย่างเดียว จริงอยู่ ไปดูบน Facebook IG YouTube นิตาเนี่ยร้องเพลงแต่งตัวสวยอย่างนั้นอย่างนู้นอย่างนี้เหมือนเป็นคนสวยไร้สมอง แต่นิตาไม่ได้ไร้สมองนะคะ นิตาก็สู้ทุกอย่างมาด้วยความสามารถนิตาถ้าทุกคนจะมองเห็นมองดีๆมองให้ดีมองให้ชัด คำว่านั่งสวยๆไม่ใช่มานั่งสวยๆเฉยๆนะคะ ถ้ามันเป็นคำพูดที่ให้ พูดเพื่อให้เราก่อประโยชน์ให้เราก่อประโยชน์ไปใน step ไปมันดีค่ะแต่พูดเพื่อประชดนั้นมันไม่ดีเลยมันไม่ดีต่อโลกใบนี้เลย และน้องที่กำลังจะเข้ามาจะบอกให้นะคะว่า งานนี้ไม่ได้นั่งสวยๆ จริงค่ะ เราต้องเจอกับภาวะที่ทำให้เรา มีความเครียดได้ตลอดเวลางานนี้ต้องใช้ใจ 80% สมองใช้แน่นอน 20% สมองน่ะ เพราะถ้าใจไม่ใหญ่พอ ทำงานนี้ยากมาก ถ้าใจไม่เทพบุตรเทพธิดาที่ได้เทพธิดาจริงๆนับณตอนทำงานนะไม่นับเรื่องส่วนตัวเรื่องราวคุณจะเป็นใครไม่รู้อะแต่ตอนทำงาน โอ้ยพูดอยู่นั่นนะ30 วิ 15 วิก็ลืมแล้วเหรอ รำคาญจะตายห่าอยู่แล้วใจเรานะแต่เราแสดงออกอย่างนั้นได้ไหมไม่ได้ งานไคโกะ ถ้าใครจะมาดราม่าเรื่องนี้ดราม่าได้ การันตีได้เลยว่างานไคโกะคือโลกของนิทาน เวลาที่เราพูดกับผู้สูงอายุเพราะอีกอย่างพี่นิตาอยู่ในศูนย์ day service แบบที่ไปเช้าเย็นกลับแล้วเป็น dementia ด้วยคือเป็นสมองเสื่อม โอ๊ยกว่าจะตะล่อมให้อาบน้ำเนี่ยจะต้องบอกว่าจะต้องสร้างเรื่องขึ้นมาว่าเนี่ยอกซังคือภรรยานะคะภรรยาเนี่ยบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่อาบน้ำเนี่ย ไม่ได้ทายาเสียเงินค่ายาไหมเนี่ยเสียจ่ายเงินค่าให้เราอาบน้ำมาแล้วไม่อาบเนี่ยเป็นยังไงนู่นนี่นั่นงอแง มีทุกอารมณ์ อยู่ดีๆลุกเดินไปไหนก็ไม่รู้อย่างนี้พูดแล้วไม่ฟังบอกให้นั่งไม่นั่งอย่างนี้ นี่คือความเครียดความกดดันที่ ถ้าไม่ใช่นางฟ้าเทพบุตรอยู่ไม่ได้อยู่ยาก อาจจะอยู่ได้แต่อยู่ไม่ยากอยู่ไม่รอด แต่คำว่ามานั่ง สวยๆเนี่ย มันก็ จริงส่วนหนึ่งนะคะ เพราะเวลาหน้าตาเวลาที่พี่แบบอารมณ์ดี ที่แสดงออกไปกับริโยชาซังคือผู้สูงอายุนั้นก็แสดงออกแบบนี้ สวัสดีค่ะโอไฮโอโกไซมัสโอเกงกิเดสกะ หน้าตาพี่ก็นางฟ้ามันก็ต้องสวยนะคะ จะนั่งอีกโอเกงกิเดสกะ แต่เบเตคุดาไซกินสิ ไม่ได้นะคะมันก็ต้องมีอารมณ์สวย เวลาอยู่หน้างานเวลาอยู่หลังงานก็ต้องรู้ต้องปรับปรุงตัวเป็น แต่คำพูดของเราเราไม่ได้มานั่งโกหกคนไข้นะเราไม่ได้มานั่งโกหกผู้สูงอายุ แต่เราอยู่ในโลกของนิทานบางทีเราก็ต้องพูดอะเหมือนพูดกับเด็กอะ แต่เราก็ไม่ได้พูดเขาเชิงเป็นเด็กอย่างเช่น ทาเบเตกุดาไซ โอกาซัง เสียงเนี้ยเป็นเสียงสองแล้วก็ คือมันต้องมีความเป็นเทพนิยายโลกนิทานอะจะว่าไงอย่างเช่น อยู่ดีๆเคยมีริโยซังค่ะคนแก่ผู้หญิงมาขอเงินพี่เนี่ยขอ500 เยนได้ไหม500円をくださいえなんでここはお金がかかりませんですใช่ไหมかかりませんนี่มัน ใช้กับเวลา คือจะบอกว่า อ๋อพี่พูดว่าโคโกว่าโอคาเนะว่าไดโจบุเดสโย ฮาราวานากุเตโมอิเดสโย ที่นี่ไม่ต้องใช้เงินก็ได้ ไม่ต้องจ่ายเงินก็ได้ค่ะ จะเอาเงิน500 เยนไปทำไมประมาณเนี้ยหัวหน้าก็เดินเข้ามาแบบ เนี่ยทานิตานะเขาเป็นพนักงาน helper เขามารายวันเขาไม่ได้มีเงินติดกระเป๋ามาจะเอาเงิน500 เยนไปทำไมนู่นนี่นั่นอ๋อเนี่ยจะเอาไป ให้สามีนู่นนี่นั่นนะไม่มีเงินติดกระเป๋าเลยอะไรอย่างเงี้ยจะ อย่างเช่นนะแล้วอีกวันหนึ่งเขาก็จะพูดว่า วันแรกเขาจะพูดว่าจะเอาไปให้สามีเฉยวันต่อมาเขาจะบอกว่า จะเอาไปจ่ายค่ารถบัสกลับบ้านแต่เราอ่ะมีรถแวนรถตู้ส่งเขาไปกลับทุกวันนี่คือภาวะสมองเสื่อมของเขา สิ่งที่คุณต้องเจอคือเป็นโลกนิทานเทพนิยาย แล้วใครที่อยู่ในโลกนิทานเทพนิยาย เทพบุตร นางฟ้าเหล่านั้นแหละก็คือพวกคุณที่กำลังจะเข้ามาประเทศญี่ปุ่นในการประกอบอาชีพนี้นะคะ อยากจะบอกว่าถ้าเรื่องราวเหล่านี้มาถึงนิตา ทุกวันนี้นิตาเป็น local guide on Google Maps 120,000 viewers นะคะ ที่มาดูชมภาพพี่นิตา สถานที่รอบญี่ปุ่น สถานที่รอบเมืองโตเกียว และภาพส่วนตัวพี่นิตานะคะ นี่คืองานอดิเรก เป็นจุกสตาร์ร้องเพลง cover song ก็อัปโหลดใน YouTube แต่ก็มีเจ้าของลิขสิทธิ์เขามาการันตีตัวเขาเข้ามาโฆษณาในช่องพี่ พี่ไม่ได้เงินส่วนนี้ แต่พี่อัพไว้เพื่อให้รู้ว่า ผู้หญิงในวัยที่ เกิดปี 2000เกิดเดือนธันวาคม 2525 ค่ะ ผู้หญิงที่ปีนี้ 39 ปีหน้า 40 มาประเทศญี่ปุ่นแล้วทำอะไรได้บ้าง งานประจำตรงหน้าได้เงินเดือนเป็นเดือนๆไป เดี๋ยวจะพูดเรื่องเงินเดือนต่อไปนะคะ แล้วก็ส่วนในของจุกสตาร์นะคะ พี่ก็ได้ของขวัญเนี่ยทั้งหมดที่ follower ให้เป็นเปลี่ยนเป็นเงินนะคะ แล้วในการพัฒนาช่อง YouTube ของพี่ ถ้าทุกคนดูดีๆ จะเห็นว่าพี่ไม่ได้ขายความบันเทิง ทำเพื่อประโยชน์ต่อสังคมด้วย อัปโหลดเรื่องงานไคโกะเพื่อเป็นเพื่อนกับน้องๆจริงๆ พี่เข้าใจว่าสภาวะในเวลาที่เรา ไม่มีใครให้ปรึกษา มันเป็นอาชีพใหม่มากเลยอะ สำหรับคนไทย เพิ่งจะเข้ากฎหมายแรกโตเกียวรุ่นแรก พี่เป็นรุ่นแรกที่ ประทับตาปึ้งมาโดยไม่ใช่มีสามีเป็นญี่ปุ่น ไม่ได้มาเป็นเด็กนักเรียนมาทำงานนี้เลย รุ่นแรก เข้าใจค่ะ ว่ากว่ามันจะมามันไม่ได้ง่ายๆ เราต้องจ่ายเงินให้ทางเอกชน แล้วก็ พี่ทำเพื่อประโยชน์ให้เห็นว่ามีคนคนนี้ยืนอยู่นะ คนคนนี้คือใคร คนคนนี้มาอย่างถูกต้องตามกฎหมาย คนคนนี้สู้มาด้วยมือสองหนึ่งสมองและสองมือ มาอย่างสุจริต มาในบริษัทที่สุจริต ค่าใช้จ่ายไปคุยกันหลังไมค์แต่พี่เชื่อว่าค่าใช้จ่ายที่พี่จ่ายมาเนี่ย มันสมน้ำสมเนื้อ ค่าเรียนค่าเดินทาง เพราะว่าพี่เรียนอีกโรงเรียนหนึ่งแล้วก็พี่มาจากค่าเดินทางกับที่นี่ แต่สมน้ำสมเนื้อสมน้ำสมเนื้อและดูแลกันมาจนถึงปัจจุบัน ไม่ได้มีค่าคอมมิชชั่นกับบริษัทจัดหางาน เพราะพี่อย่างที่บอกว่าพี่มีรายได้ช่องทางอื่นอยู่แล้ว พี่ไม่จำเป็น จะต้องมาหารายได้การหักหัวคิวน้องๆ เข้าบริษัทจัดหางานของพี่ไม่จำเป็น อนาคตของช่อง Tanita Potify S in Tokyo ช่อง YouTube นะคะ เติบโตได้มากกว่านี้ เรียนตามตรง สรุป คลิปนี้ด้วย เชื่อพี่ค่ะทุกคน พี่นิตาเป็นผู้หญิงธรรมดาที่อยู่ในบริษัทที่ ดูแลพี่ดี สวัสดิการที่ดีคือ อยู่ในสถานที่ที่ปลอดภัยการคมนาคมที่สะดวก อันนี้ก็คือห้องรับแขกของหอพักพี่นะคะ พี่เป็นคนไทย ที่อยู่ในหนังสือพิมพ์บริษัทอยู่หน้าปกนะคะ มีคนไทยมาพร้อมกัน4คน พี่เป็นคนเดียวที่ได้ลงหน้าปกนะคะ เพราะอยู่กับพี่คนนี้เป็นลูกครึ่งเกาหลีญี่ปุ่นนะคะ เป็นผู้ดูแลพี่ถ่ายรูปด้วยกันณเดือนกุมภาพันธ์ปี 2019 พี่มาอยู่ที่ญี่ปุ่นได้เพียงแค่ 2 เดือนนิดๆ ก็ถ่ายขึ้นปกบริษัทนะคะ พร้อมกับเพื่อนคนนี้อินโดนีเซียนะคะ รุ่นเดียวกันค่ะ รุ่นแรกของบริษัทนะคะ ก็คือ4คนอินโดนีเซีย มาจากประเทศอินโดนีเซียนะคะ และ 4 คนมาจากประเทศไทย ซึ่งพี่ ไม่รู้ตัวด้วย เขาขอถ่าย3แอคถ่ายไป แล้วก็ได้รูปนี้มา เป็นภาพธรรมชาติมากๆนะคะ พี่นิตาผมหน้าม้าตัดเองนะคะ fighting ท่า fighting เป็นภาพธรรมชาติที่เราไม่รู้ว่าเขาจะเอาไปทำอะไร แล้วเขาก็มาลงปกนะคะ คนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก ถ้าพี่นิตาไม่ใส่สะอาดจริง บริษัทไม่เอาขึ้นปกหรอก จริงไหม หลังจากนี้กระแสเรื่องการสร้างช่อง YouTube ของพี่ในโลกเส้นทางของการเป็นไคโกะ อยากจะบอกว่าไม่ว่าจะเจอภาวะหรือกระแสอะไรเข้ามา อยากจะบอกว่าหลักๆพี่ทำเพื่อ ประโยชน์ต่อตัวพี่คือณวันหนึ่งพี่ก็ต้องการเปิดรายได้ช่อง YouTube ของพี่ 2 พี่ทำเพื่อประโยชน์ต่อสังคมไทย ในการเป็นไคโกะ generation ใหม่จากคนต่างชาติเข้ามาสู่ประเทศ ญี่ปุ่น ให้ทุกคนได้รักษาเกียรติศักดิ์ศรีของประเทศไทยด้วย เพิ่งคิดได้ก่อนจะจบคลิป มีอยู่เคสหนึ่งซึ่งเป็นเคสคนใกล้ตัวพี่พี่รู้จักและตอนนี้น้องเขาเดินทางกลับประเทศไทยแล้วนะคะ อันนี้เล่าสู่กันฟังนะคะ พี่มีแนวคิด positive กับงานพี่ต่อมาก เพราะไม่ฉะนั้นพี่ไม่กล้าที่จะลุกขึ้นมาสอบเพื่อจะเซ็นสัญญาต่อใบที่2 5 ปีนะคะ เป็น 8 ปีใช่ไหมพี่จะจบสัญญา 3 ปีแล้ว แล้วพี่จะต่ออีก 5 ปีเป็น 8 ปี ในอนาคตพี่ไม่ได้หวังแค่ 8 ปีค่ะทุกคน พี่หวังอยู่ตลอดชีพ โดยที่พี่ไม่ได้มีสามีญี่ปุ่นนะ เคสที่พี่รู้จักนะคะ กลับมาที่เคสที่พี่รู้จัก เป็นคนใกล้ตัวนะคะ เรียนร่วมหัวจมท้ายกันมาเลย แต่พฤติกรรมของน้องเขาคือ ก่อนมานะทำได้ ภาษาญี่ปุ่นเนี่ย N3 ค่ะ เก่งกว่าพี่อีกนะคะ พี่ได้สอนน้องๆนะคะ ก็คือเราเลเวลเท่านี้เราก็สอนน้องๆที่มาที่เข้าสัมภาษณ์กับเราใช่ไหมสอนภาษาญี่ปุ่นระดับหนึ่งแต่เขาว่าสอนเก่งมากเลยค่ะ ภาษาญี่ปุ่นเขาเก่งมากๆ แต่เขาใช้ในทางที่ผิด ใช้ในทางที่ผิด ทำงานเหนื่อยมากหนักมาก พี่นิตาบ่น แต่พี่นิตาบ่นอย่างมีเหตุผล พี่นิตาไม่ใช้คำดูถูกว่าร้าย ให้เพื่อนร่วมงานให้โลกรู้ รู้กันแค่เฉพาะสาขา ไม่ใช่ให้โลกรู้ทั่วโลก สิ่งที่น้องเขาทำคือ เอาเรื่องอันคับข้องใจเนี่ยไปเล่าในประมาณว่าพันทิปอะของญี่ปุ่น และไม่แน่ใจว่าของไทยด้วยหรือเปล่า แต่ภาษาญี่ปุ่นดีมาก อ่านทุกตัวชัดเจนไวยากรณ์ถูกต้องต้องเป๊ะว่าด่าให้บริษัทที่ตัวเองทำงานอยู่ ซึ่งไม่ได้อยู่ที่โตเกียวนะคะ บริษัทที่น้องทำงานไม่ได้อยู่โตเกียวค่ะ อยู่ทางตอนใต้ของประเทศญี่ปุ่น ประมาณว่า เขาบ่นเรื่องจักรยานเรื่องที่พัก และเรื่องงานที่สำคัญที่เขาบ่นคือ มาทำงานโรงงานนรก ใช้งานอย่างวัวอย่างควาย ทำงานหนักมาก ทางบริษัทรับรู้เรียกเขาไปคุยให้โอกาสปรับปรุงตัว มันงานหนักจริงเหรอ เกิดอะไรขึ้น แต่น้องเขาไม่ปรับปรุงตัว บริษัทญี่ปุ่นไม่จำเป็นไม่เชิญคุณออก ไม่เอาคุณออก ไม่แน่นอน มีวิธีการช่วยเหลือพูดคุยต่างๆนานาเหมือนที่พี่เนี่ย พี่เป็นคนตรง เป็นคนที่คิดยังไงพูดอย่างนั้น แต่พี่ก็ไม่ได้คิดว่างานนี้เป็นโรงงานนรก ถ้าน้องๆทำใจที่จะรับงานนี้ไม่ได้จริงๆ ภาษาญี่ปุ่น N3 N2 N1 N3 แน่ๆเป็นล่ามที่ญี่ปุ่น ตีบวกลบคูณหารเงินเดือนเหลือมา 30,000 กว่าบาทเข้ากระเป๋าเหมือนกันน้อง รายรับทั้งหมดพี่นี่ 57,000 55,000 เพราะยังเป็นพนักงานรายวันอยู่ เก็บเข้ากระเป๋าในประมาณ 33,000 ถึง 35,000 บาท แต่พี่ก็มีหนี้สิน ถ้าน้องจะเอาความรู้ความสามารถทางภาษาญี่ปุ่นน้องไปเลือกใช้ในทางที่ถูกกับน้อง Put the right man on the right job น้องชอบงานนั้น งานไหน น้องก็ไปงานนั้น น้องไม่ต้องมางานไคโกะ เพราะงานไคโกะไม่อาจจะไม่เหมาะกับน้องอย่างที่บอก ต้องมีเรื่องชวนให้ปวดหัวทุกวัน เพราะว่ามันอยู่กับคนค่ะ และคนที่เป็นสมองเสื่อมด้วย เขาพูดเขาคิดอะไรเขาไม่รู้ บางทีเขาลุกจะเดินไปไหนเขายังไม่รู้ตัวเองเลย บอกให้นั่งก็ไม่นั่ง บอกให้ยืนก็ไม่ยืน อาศัยความปลอดภัยในชีวิตของเขาเป็นสิ่งสำคัญ ต้องทำให้เขาสุขภาพจิตสุขภาพกายดี ก่อนไปถึงมือคนไข้ ก่อนไปถึงมือครอบครัวของคนไข้ของผู้สูงอายุ น้องรับความกดดันนั้นได้ไหม เพราะอะไรนิดอะไรหน่อยรอยข่วนนิดหน่อยโดนครอบครัวเคลมนะคะ คือตำหนิคือ complain นะคะ ที่รับญี่ปุ่นละเอียดมากนะคะ น้องรับได้ไหมน้องรับไม่ได้เชิญไปงานอื่นค่ะ ไม่ต้องมาโวยวายว่าหาว่าเจ้านายเป็นโรงงานนรก น้องอยู่รู้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ว่างานนี้ต้องเจอเลือด เจออุจจาระปัสสาวะ เปลี่ยนผ้าอ้อม เก็บผ้าอ้อม กลิ่น อุจจาระ รับได้ไหม รับไม่ได้ทำงานนี้ไม่ได้ คุณพยาบาลวิชาชีพเขาก็ต้องเจอ เขาทำงานกับเราเหมือนกันทุกวัน พยาบาลที่ทำงานพี่บางคนทำงานหนักกว่าพวกพี่อีก ทุกคนตั้งใจมุ่งมั่นทำงาน คนญี่ปุ่นคืองานคืองาน เงินทุกเยนงานเงินทุกเยน ที่ส่งให้เรานะเป็นพระคุณ เราทำงาน ได้เงินเดือนของบริษัทเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนิตา ถ้านิตาถึงแม้ว่าจะเป็นคนไทย ต้องทำงานได้เทียบเท่าคนญี่ปุ่น เพราะคุณได้เงินเดือนของบริษัทเหมือนกับฉัน พี่ได้เงินเทียบเท่าคนญี่ปุ่นหมดเลย ไม่มีแบ่งแตกต่างเลย คิดเป็นค่าชั่วโมง อ่ะ เดี๋ยวในคลิปต่อไปพี่จะให้ดูว่าค่าชั่วโมง โดยทั่วไปของคนญี่ปุ่นได้เท่าไหร่ เอาเรื่องตัวเลขมาพูดกัน พูดความจริง สรุป วันนี้จะจบด้วยคำพูดที่ว่า put the right man put the right man on the right job ก็คือเลือกงานที่ตรงกับตัวเองค่ะ ถ้าเราเลือกงาน ให้เหมาะกับคน คนตรงงาน เขาก็ทำงานในสิ่งที่เขาชอบ ถ้าเราทำสิ่งที่เราชอบเราก็ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเราอยากทำต่อไป ไม่หยุดไม่หย่อน อันที่สอง พี่นิตา จำไว้นะคะ ช่องพี่นิตา ขายความจริงค่ะ ขาย real ค่ะ ไม่ขายความฝันค่ะ not dream ค่ะ พี่ไม่ขายฝันนะคะ พี่เป็นคนทำงานจริง ถึงแม้งานพี่จะผิดพลาดเยอะ แต่ส่วนอื่นๆ พี่สร้างประโยชน์ต่อสังคมทั้งในที่ทำงานส่วนตัวทำงานทางสังคมทำงานประจำของพี่และสังคมบนโลกอินเทอร์เน็ตนะคะ และถึงพี่จะไม่เก่งมาก แต่พี่ก็มีแฟนคลับ ความหมายคือมีแฟนคลับคือมีคนรัก ผู้สูงอายุริโยชะซังรัก support เต็มที่สนับสนุนเต็มที่ ทุกคนอยู่กับเราและเราอยู่กับเขาเหมือนครอบครัว พี่ถึงรอดมาได้ โดยที่ไม่ใช่คนเก่ง โดยที่ได้ N3 แต่ไม่เก่งไม่แน่น ได้ N3 มาดีสุดยอดสุโก้ยภาษาดีสุดยอดสุโก้ยอะ แต่ถ้ากดดันกันมากๆ ถ้า need N2 N1 เนี่ย ไปเป็นล่ามก็ได้ค่ะ ที่เมืองไทยได้เงินไม่ต่างกันค่ะน้องคะ สำหรับวันนี้โอยาสมินาไซราตรีสวัสดิ์นะคะ ใครที่อยากจะคอมเมนต์ ให้พี่ทำอะไรสามารถติดต่อได้ทั้งช่อง YouTube และช่อง IG นะคะสำหรับวันนี้ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย